เอาหยิบเอาติ
เอาเรื่องใดก็เอาโลด
อีพ่อมันไปแล้วนี่
ผมว่ามันน่า
พอเฟิร์น
ลุง
โทรศัพท์จะไป
สองข้างน่ะละละละไข่อ้อสองข้าง
รู้เห็นอยู่แล้ว
เปิดข้างขาวคือว่ามันน่า
บอลเอาล่องวีเนี่ยเปิดทางเท้าไปเลย
เอาออกเบิด
เออไถออกเบิดไถออกมันขาวหมดอ่ะ
เบิด
ไม่ได้ตัด เพราะว่าคนด้านข้างมันเกิดเร็วอันนี้ ทางถนนเดี๋ยวว่า ผมด้านข้าง
จะหลับแล้วตาก็จะไปแล้ว
รถจะบอกปุ๊
กดแล้ว
เฮ้ยบอกไถออกเลยบัด
ไถออกนะไถออก คนหล่อที่โคกหนองนา ตัดผมให้ ไม่เอาไม่เหมือนเพื่อน
ตัดตัวพิชิต
ตัดแล้ว
ตัดมาเร็วเนี่ยถามเลยถามก็ดอกกระเด็กเลย
ไว้ตัดนี้เลย
เก่าเลย
เก่าแล้ว
เอากระตัดอีกบุญเก่าเลยนะ
ซองซอง
หมุนโต๊ะกันลงหมุนโต๊ะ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 หมุนได้ โต๊ะหมุนได้
ดูหน้าเสียก่อน หน้าเฮดเตเวอยู่
ที่หน้าเปลี่ยนไว้ให้
หมุนไปทางนั้นหมุนไปทางนั้น
มันใจมันใจหรือเปล่า
ใส่
เออมันก็นัวข้อแขนข่อยถูก กำบ่ได้ บวมกว่าเก่า
ตำลงตำลงนะบ่ได้ต่อ
อ้วนไหมเอามือนี่มาใส่เบิ่งเนี่ยมันก็อ้วนมันก็ได้ทางการกับเท้าทอกัน
บ่ได้พอ
ไม่ถ้าถ้าไม่บอกว่าให้ต่ำลงต่ำลงมันก็คง
น้อมันก็บ่ตอดเจ้าล่ะหลักฐานมีในคลิป เอฟ ซี ไปเบิ่งเด้อมีหลักฐานอยู่ในหันไว้
ให้ต่ำลงต่ำลง มันก็เลยตอดซ้ำ
ตอดเลย เอฟ ซี ว่าทำไมไม่ตอด
สองมือสามมือว่าในเศร้าอยู่เตียนตอดไหม มันบ่แมนเด้มันอ้วนเด้
บ่
มันบ่แมนว่าแตนเด้อย่าชี
มันอย่าง
มันอ้วนละใครมันละใครขึ้นใครขึ้น
มันจะได้ขึ้นยังข้างเดียว
โอ้ยมี
แล้วมันกันละมาโทษว่าแตนตอดไปเฮ็ดงานอยู่เฮือนข่อย
ปกติมันก็บวมอยู่แล้วแม่นบ่
เออปกติก็บวมอยู่เดียวเด้แหละ
แม่ดาผู้สาวยังเข้าข้างค่อยเลย
จ้ะจ้ะ ดีมากดีมาก
เอ้า
มื้อเช้ายังเข้าข้างค่อย
หลายนะ
เอ้ย
นี่ล่ะ คันเลยเด็กๆ
อุดรยังไปลักกินมัน
ยัง ยัง
ฮะ
ฮะ
มันเมื่ออุดรก็ยังไปลักกินมัน
เอฟซีเบิ่งใหม่แล้วถ้ามิมข่อยหายนี่อย่าชีนะครับผม
เอาหน่อยเหรอ
ข่อยอุตส่าห์ให้มันอยู่แบบสงบสุข เออบ่ไปรบกวนซึ่งกันและกัน เจ้าบ่ฮู้จักรักสัตว์โลกได้บ่ เจ้าจะเห็นแต่คอนเทนต์เนี่ยถึงนิ่มตอดอีกบ่เจ้าบัด เจ้าสิแล่นขามธง แล่นแล่นหนีมิมอีกเอาเอาคอนเทนต์แล้วไปรบกวนสัตว์โลกกันนะ
สิจ้อนสิเล่ ไอ้ปุ๊บ
ที่จ้างสิแล่นมาละเด้
ก็นั่นแหละแล้วสิเอาคอนเทนต์นั่นอีกบ่
มื้อนั้นว่า
คอย
กินบ่กินบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวก็สิบอกอยู่มื้อแรกถ้ายาอาชีย่างเฉียดมันนี่แล่นตอดแล้วก่อนเลยว่ะ
ลูกชายคอยหัวจนว่าพอแล่นมาหาลุงช่างลุงช่างแล่นหนี
ผู้ใดตัวเจ้าผู้ใดตัวเจ้าผู้ใดตัวเจ้ามันน่ะ ผู้ใดตัวเจ้าหวานมาตอด
บ้านคอยบ้านนิ่มน่ะมันไม่ตอด
อืม
ทำยังไงก็ไม่ตอด
อืม
คอยก็ถือผ้าไปบ้านโปกโปก
โป๊กโป๊กเออเป็นยังไงบัดเนี่ย
เป็นห้างบัด
เป็นยังไงบัดเนี่ย
คอยก็แล่นมาหาลุงช่างคอยก็จะมาหาคนเลย
ลุงสั่งกันยังบ่เอา
คอยก็แล่นหนีแล้ววันนี้ ว่าจะได้กินกับแม่นบ่มือแล้วเฮ็ดหายังได้กิน
เขาก็ไปลูบมันออกก่อนแล้วค่อยไปตัด อันนี้เล่นไปตัดก่อนแล้วไปลูบมันมันก็แตกหั่งบึ้มด้วย
โอ้ยายว่าวันนี้จะไปลูกออกมาเด้อ
เขาไปลูบลูบลูบออกให้แม่มันบินออกไปก่อน แล้วค่อยตัด เออ
แต่ว่าสิตัดแล้วก็ว่าสิกินแบบ
ว่าแล้วเจ้าไปเคาะหั่งมันมันก็แตกบึ้มแล้วตัวนะ
มาเป็นห้าง
ไม่ใช่อันนี้ เออ มันตกใจก็จะเขาอย่างไปเคาะห้างมันมันก็แล่นตอดตัวแล้วเจ้าจะเอามือไปลูบมันตกลงมา มันบ่ตอด
อ่าบอกวิธีให้แล้ว
จัดการได้
จัดการได้
แต่ว่าอยู่อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านหลังบ้านคอยเนี่ยถ้าย่างก็ไปใกล้นี่คือว่าข่อยบอกให้มันไล่ตอดเจ้าควันเลย
ไม่ตอดค่อยรู้วิธีแล้ว
นั่นเจ้าบอกค่อยสิ
แน่เจ้า
เอฟซีครับผม เราต้องการดราม่าเราอีกแล้วครับผม อันนั้นข่อยเลี้ยงไว้ตะโดดแล้วนะครับสี่ห้าเดือนนะที่อยู่น้ำกันมานะครับนี่ข่อยนะข่อยบ่ให้ผู้ใดไปแตะไปต้องเอฟซีจัดการยาอาชีเด้อ เจ้าหัวว่าว่าสิเอฟซีที่บ้านไหน
ว่าจังไดมันจะเป็นห้าง
ที่ร้านค้ามีซื้อกินตั้งเยอะแยะทำไมต้องไปเอามันด้วยโอ้
เปลี่ยนที่ใหม่ให้มันไปอยู่
บอ
ที่ปลอดภัยดิ
เปลี่ยนบ้านใหม่
อยู่หันมันก็ปลอดภัยแล้ว เจ้าสิไปวดมันได้หยัง
เปลี่ยนบ้านใหม่ที่เลย
พอละพอละ
พอแล้วบ่ลุง
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าให้ทำ
เบื้องหน้ากันเลยเบื้องหน้าช่างก็เด้อ
ข้างเดียวข้างนั้นยังไม่ตัดมาช่าง
โอ้คนบ่ว่างปะ
คนบ่
จะไปธุระก่อน
พาไปเฮ็ดงาน
เออมือเอิงมาตัดต่อ
จะมาตัดใหม่เนาะ
เออเอาทำนี่ก่อนมือเอิงมาตัดต่อ
พักเที่ยงมาพักเที่ยง
เมื่อวานเนี่ยเขากระทอนคนกระทอนให้ได้ข้างเดียว
เอาซ้ำนี่ก่อน
เอาสำลีก่อน
ช่างดำ
ไปเฮ็ดเวียกก่อน
เอาซ้ำนี่ก่อนมาช่างดำ
ไปหาหมอแล้ว
เรียกก่อนบ่
หมอได้ไป
โอ้ตัดนิ้วทิ้งเลยเออตัดมือทิ้งเลย ตัดมือทิ้งเลย
ช่างว่ามันมันให้เด็กล่าออกมาให้มันตัดมือมัน
ตัดมือมาทิ้งเลยแหละ
บ่เฮ็ดเรียกให้กับตัดถิ่มเลยเหรอ
เออ แล้วเขาไปว่า <coughs> ตัดจำๆมันละตัดจำๆมันละ
ตัดต่ำๆมันล่ะ
ตัดคำว่าตัดตัด
ก็ถึงคิวที่สามนะคะรายที่สาม ก็คงจะจอดไว้ตรงนี้ก่อน เราได้ลุงช่างจะไปเฮ็ดเวียก
ไปไป
โอ้นี่ทรงไหนนี่นี่เขาเรียกทรงอะไรเนี่ย
ธุระก่อน ทำทำนี่พ่อแล้วไปเฮ็ดธุระก่อนเจ้า ไปดำ ทำนี่พ่อหลาคุณชาย พอแล้ว
คุณชายคุณชายอีกแล้ว
คุณชาย ไปเฮ็ดเบียกคุณชาย หมู่บ้านผมขับรถให้คุณชายนั่งผมนี้คุณชาย
คุณชายรับแล้ว
บังเมิดเป็นบริการอยู่ฝั่งซ้ายมือคุณชายนั่งกลางข้างหลังเพอเวอร์เลยหมู่บ้านนี่
เออ
ผมเป็นคนขับรถให้คุณชาย มาจากไหนไปเฮ็ดเบียก โอ้โอ้สิรับ
รับแล้วรับแล้วรับแล้ว
แล้วคุณชายรับ
มาเดี๋ยว
อุ้ยรอตัวนี้
ฮะ
รอตัวนี้ส่งนี่น่ะ
โอ้เขาเรียกทรงหยังนี่
จักไปตามใจสร้างเลย
เอาคลิปนี้ทรงตามใจช่างแล้วกัน หัวข้อ
พี่ดับจะมั่นใจนะ
บ่มั่นใจกับไปคุ้มหัวแล้ว กลับบ่ได้แล้ว
กลับเพราะอะไร
ขำ
กลับตัวประทันแล้วพี่ดับเลย
ทำตัวประทันแหละ
เจ้า
ต้องไปต่อ
ลีลาลีลาลีลาการหมุน
ว่าได้หมุนเก้าอี้นะหมุนโตสร้างสร้างหมุนโต
หมุนโตสั่งเลย
สร้างลีลาค่ะ
สั่งลีลา ชั่วโมงหนึ่ง ไปของลุง
ปิดแม่ผู้ใด
เอาเอาปิดไหมป้าป้าปิดไปงั้น
มันคือหลายแท้
มาตัดผมชั่วโมงหนึ่งพุ่นอ่ะ
โอ้เพราะว่าจะได้คลิปเดียวลุง
มันยาวไป
บอก เออ
ห้าสิบกว่านาที
ก็เดี๋ยวลุงทำไอ้นั้นก็ได้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็
ลงละ
มันอยู่ในรูปคลิปเดียวเพราะว่าสามคนพอดี
อืม
เออเนาะ รวมเป็นหนึ่งคลิป ไปหนูสต็อปแล้วเออ
ลงไม่ได้ไม่ยางไปหาเรา
จะจะไปไหน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกค้า คนที่สามนะลุงดำนะ งานโอ้จะไว้ใจช่างได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ดูทรงฮะไม่รู้ทรงอะไรทรงตามใจช่างนะ
เบิ่งปากกาเนี่ยนะ
ก็ฝากคลิปนี้ไว้
ด้านใน
หาแนวกินแล้ว
ไปตัดตะไคร้มา
คอลลาเจนได้เอามาไปกินคนลุง
เขาเขียนมาอยู่ กอก เขามาลงมานั่นเขาได้เอามา
คือบ่ส่ง
สี่ทุ่มได้มันน่ะ
คือบ่เอามา โอ้ที่จะไปเมื่อวานก่อนนี่บ่ได้เอามาบ่
มาทันมาเลยนั่น มันมาสี่ทุ่ม ถ้าเอาของมันมาส่ง
ยามใดคอลลาเจนได้มา
เอา
หกกล่องหมดเลยนี่ หกกล่องเลยนี่ซื้อ
เอาให้เจ้าบ่
เออของข่อยนี่แหล้ว
อ๋อ
เพิ่นให้มาแจกให้กินอยู่นี่นะ
เออเดี๋ยวเอา
เพิ่นจะไอ้แจกให้ YouTube กินอยู่นี่นะ
เดี๋ยวเอา
มันเป็นจังไดมันแซ่บอยู่บ่
หน้าใสมันยัง
มันคือจริงไอ้มันมันมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันซอยในระบบขับถ่าย
หน้าเข้าฝ้าหน้าดำ หาย
มันเบิร์นไขมัน
หน้าใสหรอบัด
มันเป็นไอ้สารอาหารเพื่อสุขภาพไหม นี่ล่ะ กินแล้วสดชื่น คือจะกินน้ำแอปเปิ้ลเหรอ
โอ้
ให้กินน้ำแอปเปิ้ลเหรอบ้าเจ้า
บอกให้กินแต่ ไวน์แอปเปิ้ล
โอ้ย
แซ่บอยู่ไวน์แอปเปิ้ล
เจ้าคือว่าเป็นหยัง
ที่นี่ แต่งเปิดฉาก เราว่าได้
เออก็ได้
<coughs>
โอ้หล่อได้อ้ายเอ้ย รถเจือได้นี่นะ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดูดีเลยนะนี่ ก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ทางลุงช่างตัดผมนะครับ นะครับ ก็มีอยู่สามคนเนาะมีลุงพันธ์หมวดฟื้นเดอร์นะครับ แล้วก็ช่างดำครับ เยี่ยมนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ขอฝากผลิตภัณฑ์มโนโฮมซับด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มนะครับ ที พี Coffee ที พี โกโก้ครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซฟครับ รวมไปถึงในส่วนของ คอลลาเจนนะครับ ติดต่อกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับผม หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปรเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับด้วยความรักความจริงใจนะครับ จากไทยบ้านนอกเด้อครับผมสบายดีครับ